รับนี่ไว้
บัตรพวกนี้ฉันไม่ต้องใช้หรอกค่ะคุณให้เงินฉันมาเยอะแล้ว
หลังจากนี้ฉันจะให้เธอมากกว่านี้อีก ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ชินกับเรื่องแบบนี้
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ไว้เจอกันนะ
ค่ะ
ไงยุนอา
จีฮุน
ดูสิอียุนอานั่งข้างจีฮุนล่ะ
ตายละ จริงด้วยแฮะ แต่เสื้อผ้าของเธอนั่นยังไงนะ
นั่นมัน <laughs> งานโอกุตูของแบรนด์ดังแถมเป็นรุ่น limited ของซีซั่นนี้ด้วยนี่
เธอมีปัญญาซื้อด้วยเหรอ แบรนด์นั้นแพงมากเลยนะ
นั่นสินะเธอแต่งอ่อยจีฮุนแน่แน่ คนจืดๆอย่างเธอซื้องานโอกุตูของแบรนด์นี้มาได้ยังไงนะ หรือว่ามีเสียเลี้ยงเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าเธอไปได้ยินมาจากไหนแต่ฉันไม่ได้มีใครเลี้ยง
แชซอยองดูนี่สิใช้มือถือรุ่นใหม่ด้วยเครื่องนี้เจ็ดหมื่นห้าเลยนะ ชิ ไปทำอะไรได้เงินดีมาละสิท่า
ก็ยอมรับมาเถอะ ว่าเธอมีเสี่ยเลี้ยงนะ นึกว่าเธอเป็นพวกซื่อๆซะอีกคงมีพรสวรรค์เรื่องแบบนั้นละสิท่า
นี่ ระวังคำพูดหน่อย
จีฮุนดูเธอสิ แต่งตัวดีขนาดนี้อยากให้ใครเห็นเหรอต่อไปคนเดินแก้ผ้าเลยมั้ง
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ทันไรก็ท้องแล้ว
หยุดได้แล้ว
ก็ยอมรับมาเถอะว่าเธอมีเสี่ยเลี้ยงนะ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเรียนมหาลัยมันเสียเวลา
โคตรสำส่อนเลยวะ
ยุนามากินข้าวเย็นได้แล้ว ฉันจะเข้าไปแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ บอกฉันมาเกิดอะไรขึ้น
เหนื่อยเพราะงานที่มหาลัยนิดหน่อยค่ะมีสามงานที่ต้องส่งก่อนเดือนหน้า เลยค่อนข้างเหนื่อยนะคะ
อย่าโกหกเลย งั้นตอบเรียนสักพักก่อนไหม
ไม่ได้ค่ะ ฉัน drop เรียนไม่ได้ฉันต้องรีบเรียนให้จบพอจบแล้วฉันถึงจะหลุดพ้นจากเรื่องเฮงซวยที่บ้านได้
ตอนนี้เธอท้องอยู่ ต่อไปจะลำบากยิ่งกว่านี้
ใช่ค่ะทั้งหมดเป็นความผิดฉันเองฉันหาเรื่องใส่ตัวเอง
เธอไม่ได้ตัวคนเดียวอีกแล้วนะ ไม่ว่าเธอเลือกแบบไหนฉันจะยืนอยู่ข้างเธอ เพราะงั้นรับปากฉันไม่ว่าอย่างไงก็ต้องนึกถึงตัวเองก่อนเข้าใจไหม
ค่ะ
ฉันไม่รอที่ห้องรับแขกนะ จับตาดูยุนอาหน่อย เธอคุยกับใครที่มหาลัยบ้างรายงานมาให้หมด
เธอท้องจริงๆสินะ ต่ำไม่มีใครเกินเลยจริงๆ
เธอชอบผู้ชายแก่จริงดิ ขายตัวได้เท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวสิสภาพนี้ขายได้เหรอ ให้ฟรีๆหรือเปล่าเธอ
นอนกับคนแก่เนี่ยมันรู้สึกยังไงเหรอแต่แก่นั่นยังแข็งอยู่หรือเปล่า
ขอร้องล่ะ พอได้แล้ว
ใครให้เธอไปนางสำสอน
นี่ดูสภาพเธอสิ
ต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงยอมขึ้นเตียงด้วยนะ
ยุนอาเธอชอบคนแก่เหรอ
นอนกับคนแก่มันรู้สึกยังไง
ยุนอา เป็นไรไหม
ไงจีฮุน
เกิดอะไรขึ้นแชซอยองรังแกเธออีกแล้วเหรอ ฉันไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาดีกว่า
ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรจริงๆ
ไม่เป็นไรจริงเหรอ ดูไม่เหมือนไม่เป็นไรเลย
ผู้ชายนั่นใคร เข็มขัด
อ้อ ขอโทษค่ะ
ออกรถ
ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่านะ
นี่ฉันกำลังหึงอยู่เหรอ ยุนอาเกิดอะไรขึ้นกันนะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ
บอกฉันมาเถอะ
ฉันว่าจะลาออกค่ะ
ทำไมล่ะ เธอไม่อยาก drop เรียนด้วยซ้ำนี่ นี่มันอะไร
ไม่มีอะไรค่ะฉันแค่ รู้สึกเหนื่อยมากจะเรียนตามให้ทันมันก็ยาก
เธอยังไม่เชื่อใจฉันสินะ ได้ตามใจเธออยากพักก็พักแต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่ง ตั้งแต่นี้ไปคุยกับฉันสบาย
ไม่ต้องเรียกว่าคุณเหรอคะ
ๆอืม
อืม ไม่เคยมีใครดีกับฉันขนาดนี้เลย ตอนนี้ฉันเชื่อใจเขาได้ใช่ไหม
ก่อนดู วันนี้ตอนเธออยู่มหาลัยเกิดเรื่องอะไรบ้างบอกมาให้หมด
โอเค
พวกนี้คือน้ำมันหอมระเหยที่เตรียมไว้ให้คุณผู้หญิงค่ะ ไม่ทราบว่าต้องการแบบไหนดีคะ
น้ำมันหอมระเหย มันเอาไว้ทำอะไร
ใช้ป้องกันรอยแตกลายค่ะ ถึงจะไม่ได้ผลเสมอไป แต่เตรียมไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ไว้ทาตรงไหน
ไว้ทาหน้าท้องกับต้นขาด้านหลังค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเอาไปให้เธอเอง
งั้นก็ดีเลยค่ะ ให้ฉันบอกวิธีทาให้ด้วยไหมคะ
คุณมา ทำอะไรคะ
เธอชอบกลิ่นแบบไหนระหว่างเกลือทะเลลาเวนเดอร์กับ rosehip
มันคืออะไรเหรอคะ
น้ำมันหอมระเหยนะ ช่วยป้องกันรอยแตกลาย
คิดถึงเรื่องแบบนี้ด้วย ใส่ใจจังค่ะ ฉันชอบลาเวนเดอร์ค่ะ
นอนสิฉันทาให้
ไม่ต้องค่ะ ฉันทาเองได้
รู้เหรอต้องทายังไง
แค่ทาไปเลยก็ได้นี่คะ
ต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะ เป็นเด็กดีนอนลงไป ไม่ต้องเกรงผ่อนคลายหน่อย ถอดกางเกง